ให้หามือแต่ง ให้ฮักแก้มแดง ຈິງໃຈແທ້ໆ.
ຂໍເວລາ
ສາມຄົນ
ກ່ອນ ຢ່າຟ້າວງອນ.
ສາມຄົນ 30.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄ່າເຂົ້າຊົມ.
ແມ່ນ. ໂອ້ ພໍ່ເຖົ້ານີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ຈິກ ຈິກຍາວເລີຍ.
ຮະ?
ຈິກຍາວເລີຍ.
ບໍ່ ໂຕນັ້ນຄ່ອຍຈົ່ງໄວ້ເດ້.
ໂອ້ ເດ້.
ໂດຍ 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 ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີບ່າວແກ້ວ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ສາວນັ່ງ
ອັນນັ້ນຜູ້ສາວເດີ.
ພໍບໍ່ລະ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີຜູ້ອັນຮູ້ປະຫວັດບໍ່?
ປະຫວັດຮູ້ແບບນ້ອຍ
ໆ. ເອີ ນ້ອຍກໍໄດ້.
ປີເບິ່ງຈັກຄົນນີ້?
ນ້ອຍກໍໄດ້.
ປີຄັບ ປີ.
ຂ້ອຍກໍຮູ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍ
30,000 ກີບ.
ດຽວໆ ຮູບພາບເພິ່ນແຕ້ມ.
ອໍ ປະຫວັດ
ຮູບພາບເພິ່ນແຕ້ມ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກຳລັງຊິສ້າງໂຕນີ້.
ອໍ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ.
ພາກັນເຮັດຫຍັງ ກິນເຂົ້າບໍ່ຄັບ?
ໂອ້ຍ ເພິ່ນສະຫຼຸບ
ສັງສັນອີ່ຫຍັງກັນ.
ແມ່ນ ສັງສັນ ເພິ່ນອັນນ່າ ໄປສະຫຼຸບໄມ້ເພິ່ນມາ.
ອໍ
ຫົວໜ້າເດ້ ເພິ່ນມາພາເຂົາສະຫຼຸບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ເອີ ດຽວນີ້ມັນຢູ່ຜາເມືອງ ໄປວັດອັນເຕລະບອນມາແລ້ວ ດຽວນີ້ມານີ້ຈັ່ງຊິກັບໄປ.
ແລ້ວແຫຼະ.
ເຂົ້າໄປໃສນີ້?
ໄດ້ທາງເຂົ້າ.
ເຂົ້ານີ້ບໍ່? โอ้ ประวัติความเป็นมาผมบ่ค่อยรู้นะครับ
โอ้ย เท่านั้นก่อน ว่าสิถ่ายวิดีโอให้ไงจ้า
อันนี้
โอ้ ถ้ำนางผมหอมครับพี่น้อง
เอาเท่านั้นก่อน
เป็นตำนานของ
นางผมหอม
นางผมหอม
เป็นถ้ำ อันนี้เป็นผู้ลูกเนาะ อยู่นี่เนาะ
ฮู้ทางเข้าอีกว่ะ ขึ้นทางใด
ขึ้นเนาะ สิขึ้นเองบ่
แม่น
อ้อมไปทางหลัง
โอ้
อันนี้เข้าไปยังล่ะอันนี้
เข้าบ่ได้นี่นะ
เข้าบ่ได้บ่
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຫວານີ້?
ໂຕໃດອັນຮູບອັນຊ້າງ ຮູບຊ້າງຫັ້ນນະ.
ຊ້າງເຫรอ?
ຢູ່ໃນถ้ำเลยเนาะ
น่าจะแม่น.
อยู่บ้านนี้บ่
ແມ່ນ.
อ๋อ ຊື່หยังล่ะ?
บุญมา
บุญมา
อ๋อ ท้าวบุญมา พาย่างเข้าไปเบิ่งได้บ่?
ຮະ?
ພາຍ່າງເຂົ້າໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່? ໄປ
ກໍໄດ້.
ໄປ
ກໍໄດ້. ไปทางไหนล่ะ
ໄປทางใด?
เราต้องมาถามผู้รู้นะครับผม พวกผมบ่รู้ครับ
ບ່າວບຸນມາ ຢູ່ບ້ານຜາເມືອງເຮົານີ້ບໍ່? ໂອ້ ຜູ້ບ່າວສ່ຳນ້ອຍ ກິ່ນນ້ຳຫອມເຕັມເລີຍ.
บ้านผาเมืองครับพี่น้อง โอ้ฝุ่นเด็กหน่อย จูงจักรยาน เอ้าสบายดี
ไปดิ ไปดิ เดี๋ยว เดินทาง โอ้ เดินทางสลับขับเขานี่เป็นภูเขาตั้งอยู่กลางให้นาเลยบ่ โอ้ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดครับพี่น้อง
ตัวหูอันช้างอันนั้นอันอยู่ลุ่มเลยเนาะ อยู่โซนเลยวะลืมแล้ว สัมมาตอน
เขามีไฟป่ะนี่ เขาไปมืดป่ะ
ขึ้นทางไหน
ขึ้นเนาะทำให้สุดเลย
แล้วตัวนั้นดิ
อ๋อมันขึ้นไปได้หวะ
ได้
ไปเบื้องทางเด็กก่อน
ทางไหนกันเลย
เดี๋ยวเบื้องตัวนี้ก่อนเลย
เอา
โอ้
ประวัติความเป็นมาผมไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งภาพเอา
เดี๋ยวจังไปเอาอยู่น้ำมันผู้เฒ่านะ
ถ้ำนางผมหอมครับพี่น้องเป็นตำนานเนาะ
ตำนานทั้งนั้น
นะครับประวัติก็ บ่รู้นะ
เดี๋ยวเบิ่ง
แต่เขาจะว่ามันเป็นตำนาน นะครับ ถ้ำนางผมหอม ก็จะมีรูปช้างเนาะ อืม เข้ามาแล้วหอมอีหลี อืม ไป
เข้าไปดีบ่
เข้านี่วะ
ไป มือไฟเห็นบ่ล่ะบัดนี้
บ่าวบุญมาเพิ่นพาทัวร์ครับนี่
บอกผมมา
กับบ่าวบี้
กับไกลเดินทางบอกพี่ มืดใช่ล่ะ
อู้ คือมืดแท้ ผมมีไฟอยู่
ไปดีกว่าอ๋อ
อู้
โอ้พี่น้องเข้ามาคือมืดแท้ โอ้เย็นแท้
เย็น
หอมไผ่น้ำหอมไผ่ น้ำหอมผู้บ่าวเนาะ
บ่าวบุญมา
โอ้ ปาดท้องช้างเลยเนาะ
อยู่กองนี้ตะกี้หันนั่น
โอ้
อันนั้นอันพ่อของนางผมหอมมันสร้างมานอนเฝ้าลูกสาวอยู่กองนี้
อืม
แลนลูกสาวอันอยู่เทิง
โอ้
มีแต่แต่ละมื้ออันซอกอาหารการกินอัน เอาขึ้นไปให้ลูก
อืม
บ่ให้ลูกลงมาเลย
อืม
อืม
มีแต่พ่ออันมีแต่พ่อหัวอันย้อนข่มให้อัน พ่ออันดมมือ
โดย
อืม เอาจอดกันหมดเลย โอ้ว่ะตัวนี้
เด้ตัวนี้เนาะ
ฮะ อะไรนี่
อืม
ว่าอัน บอนพ่อนางผมหอมเนาะ บอนนั่นอยู่ เด้
บอนอยู่
ของสร้างเด้
พ่อนางผมหอม โอ
อันตัว้สร้างน่ะพ่อนางผมหอม
พ่อนางผมหอม
เออเพิ่นล้มอยู่นี่แหละ
เย็นแท้เข้ามานี่
เพิ่นล้มอยู่นี่
เดี๋ยวกลายเป็นอันนั้นเลย
กลายเป็นหิน
กลายเป็นหิน
โอ
เด้
้ โอ้
เป็นรูปช้างบ่
รูปช้าง
เป็นรูปช้างเด้
ช้างกลายเป็นหินเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ โอ้
โอ้ เป็นรูปช้างเลยนี่
กะตัวช้างเลยนี่
ตัวช้างเล่นบ่นี่
เด้
แม่นบ่
ขามานี่ ขามัน ตัวนั้นมันอันงา ตัวนั้นมันปาก
โอ้
งวง อันนั้นหู บ่มีการตกแต่งเลยเด้ อันนี้มันเป็น
อันนี้ผู้เป็นพ่อแม่นบ่นี่
แม่น เป็นพ่อ
โอ้
พ่อของนางผมหอม
พ่อนางผมหอมครับ โอ้ สาธุเด้อ ลูกหลานได้มาเห็นแล้วเด้อนี่
เอาไปบูชาเนาะ
ช้างกลายเป็นหินครับพี่น้อง พ่อนางผมหอมเนาะ อันนี้หางครับพี่น้อง ขา อันนั้นหูเพิ่นเนาะ
ขา หู
โอ้ อันงา อันนี้ขาเนาะ
อันนั้น
อันนั้นงา อันนั้นปากเพิ่น โอ้ โอ้ สาธุ สาธุ
โอ้โห นี่จะเป็นขาหน้านะครับ นี่จะเป็น
เพิ่นปากเพิ่น งาเพิ่น งวงเพิ่นอยู่พุ้น
แม่น
คล้ายขา
โอ้
คล้าย
เนาะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็น โอ้ เป็นบุญเด้อ เพิ่นล้มอยู่นี่เนาะ
แม่น
เพิ่นเข้ามาล้มอยู่นี่
เจ้าเบิ่งอันแผ่นอันนี้นะ แผ่นหินเนี่ยมันบ่แม่นคือแบบหินเนี่ย มันเป็นลายคือแบบลายอันช้างเลยเด้ เจ้าเบิ่งดีๆ ไหมเด้
โอ้
เส้นของลายมันนะ
อ๋อ
นี่ เข้าไป
ผิวหนัง ผิวหนังเพิ่น
แม่นๆ เข้าไปเบิ่งแม่นเด้ ฝาตีน เจ้าเบิ่งฝาตีนนี่ เห็นบ่ นับเบิ่งแม่น มันมีอันเล็บบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นบ่
เล็บเพิ่น
สังเกตเบิ่งดีๆ แม่
โอ้
เพิ่นให้เข้าเบิ่งได้ เข้าไปสัมผัสเองได้
เข้าไปไหม
เพิ่นมาล้มอยู่นี่เนาะ
แม่น ก่อนเพิ่นสิตาย
ก่อนเพิ่นสิตาย ลูกสาวเพิ่นอยู่ไสบัดนี้
ลูกสาวเพิ่นอยู่เทิง
โอ้
พ่อน่ะอยู่ลุ่ม
พ่ออยู่ลุ่ม ลูกสาวอยู่เทิง บ่ให้ลูกสาวมาอยู่ข้างล่าง
แม่น
โอ้ โอ้
จะย่อม
ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย
เจ้าเบิ่งเนื้อ
โอ้ ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย
เจ้าเบิ่งเนื้ออันนี้ เนื้อหิน
ลูกหลานขอชมบารมีนะครับ
เจ้าเบิ่งเนื้อหิน
นี่ขาเพิ่นครับนี่
อันนั้นเด้อ
ขาเพิ่นเด้อครับ งาเพิ่นนะ อู้ กลายเป็นหินเนาะ
เข้าไปไหม เข้าหัวไหม พี่น้อง ขาเพิ่นครับ
โตใหญ่ดินี่
แม่น ใหญ่